สวัสดีค่ะ เราจะมานำ present งานทฤษฎีอารมณ์ค่ะ ทฤษฎีอารมณ์ อารมณ์เป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญต่อความคิด การกระทำ และการตัดสินใจในชีวิตประจำวันค่ะ นักจิตและนักวิชาการจึงให้ความสนใจต่อกระบวนการศึกษา อะการเกิดอารมณ์และที่มาของการเกิดอารมณ์ค่ะ จุดมุ่งหมายในการสรุปและการวิเคราะห์ขององค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีพื้นฐานของการเกิดอารมณ์ ก็คือจะมีสี่ทฤษฎีค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ทฤษฎีเจนลันที่มองว่าจะเกิดจากการรับรู้ปฏิกิริยาทางสรีรวิทยาค่ะ สอง ทฤษฎีแคนนอนก็คือรับรู้อารมณ์และการตอบสนองต่อร่างกาย ที่เกิดขึ้นพร้อมกันค่ะ สามนะคะก็คือทฤษฎีของสองปัจจัยของเซนเตอร์ค่ะ ที่อธิบายว่าอารมณ์ของเราอ่ะเกิดจากการรวมกัน การกระตุ้นของสรีรวิทยา การตีความของปัญญาค่ะ สี่นะคะก็คือทฤษฎีเอ่อของการประเมินของลาซารัสค่ะ ที่เน้นบทบาทของกระบวนการการประเมินความหมาย และก็สถานการณ์ต่อการเกิดอารมณ์ในปัจจุบันค่ะ
ครับอ่าสำหรับทฤษฎีเจลัมนะครับอ่า concept คือร่างกายจะมาก่อนจิตใจครับ ปกติแล้วเราชอบคิดว่าฉันกลัวหัวใจเลยเต้นแรงใช่ไหมครับอ่ะแต่ทฤษฎีนี้เขามองมุมกลับ เขาบอกว่าหัวใจเต้นแรงก่อนเราอ่าถึงเพิ่งเพิ่งรู้ตัวว่ากำลังกลัวต่างหากมันก็เลยเป็นที่อ่ามาของประโยชน์ประโยชน์ อ่าเด็กประจำทฤษฎีนี้เลยครับที่บอกว่าคนเราไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจแต่รู้สึกเสียใจเพราะอ่าร่างกายกำกำลังร้องไห้อยู่ครับ
ทฤษฎีแคนนอนบาร์ด ในช่วงศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ วอลเตอร์ แคนนอน ได้เสนอทฤษฎีอารมณ์ที่มีชื่อว่าทฤษฎีทาลามัส ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อโต้แย้งแนวคิดของทฤษฎีเจมส์ ลัง ที่มองว่าอารมณ์เกิดจากการตีความการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยา ตามทฤษฎีแคนนอนบาร์ด เมื่อมีสิ่งเร้าเข้าสู่ระบบประสาททาลามัสทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางถ่ายทอดสัญญาณและส่งข้อมูลไปยังสองระบบพร้อมกันได้แก่ หนึ่ง เปลือกโลก เพื่อก่อให้เกิดการรับรู้ และประสบการณ์จริงทางอารมณ์ เช่น ความรู้สึกกลัว สอง ระบบ ระบบประสาทอัตโนมัติ ก่อให้เกิดการตอบสนองทางสรีรวิทยา เช่น การเต้นของหัวใจ
ทฤษฎีสองปัจจัยของเซกเตอร์ซิงเกอร์นะคะ ทฤษฎีของเซกเตอร์เซกเตอร์ซิงเกอร์ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง อธิบายว่าอารมณ์เกิดจากการทำงานร่วมกันของสององค์ประกอบสององค์ประกอบหลักได้แก่ หนึ่ง การตื่นตัวทางสรีรวิทยา ซึ่งเป็นปฏิกิริยาของร่างกายที่ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเป็นอารมณ์ใด เช่น หัวใจเต้นเร็ว หายใจถี่ เป็นต้นค่ะ สอง การประเมินทางปัญญา ที่ทำหน้าที่ที่ทำหน้าที่ตีความการตื่นตัวของร่างกายว่าเกิดจากอะไร โดยอาศัยข้อมูลจากบริบทและสถานการณ์รอบตัว ตามกระบวนการของทฤษฎีนี้เมื่อร่างกายเกิดการตื่นตัว บุคคลจะมองหาสาเหตุเพื่ออธิบายความรู้สึกทางกาย หากสาเหตุชัดเจน เช่น เหตุการณ์ที่น่ากลัวหรือกดดัน อารมณ์ที่เกิดขึ้นจะสอดคล้องกับสถานการณ์ หากเหตุการณ์ที่ไม่ชัดเจน บุคคลจะตีความตามสิ่งแวดล้อม หรือสัญญาณจากผู้อื่นส่งผลให้อารมณ์เกิดการแตกต่างกันออกไปค่ะ
ทฤษฎีการประเมินทางปัญญาของลาซารัส ทฤษฎีการประเมินทางปัญญาของลาซารัสนะคะ เสนอว่าจุดกำเนิดของอารมณ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งเร้าหรือการตอบสนองของร่างกาย แต่เกิดจากกระบวนการทางปัญญาที่บุคคลใช้ในการตีความหมายของสถานการณ์ของตนเอง เขาย้ำว่าการประเมินความหมายเกิดก่อนการตอบสนองของร่างกายทางสรีรวิทยาและการรับรู้ทางอารมณ์เสมอค่ะ กระบวนการประเมินประกอบด้วย สอง ขั้นตอนสำคัญนะคะ หนึ่ง ก็คือการประเมินขั้นต้น เป็นการพิจารณาว่าสถานการณ์มีความเกี่ยวข้องกับตนเองหรือไม่มีลักษณะอย่างไร เช่น เป็นภัยคุกคามหรือไม่ สอง การประเมินแบบทุติยภูมินะคะ ก็คือการประเมินเมื่อรับรู้ว่าสถานการณ์มีความสำคัญ บุคคลจะประเมินทรัพยากรและความสามารถของตนเอง ว่าพอจะรับมือกับสถานการณ์ได้หรือไม่ เช่น จัดการอย่างไร ทฤษฎีนี้จึงเน้นว่าอารมณ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์โดยตรง แต่ขึ้นอยู่แต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราประเมินเหตุการณ์นั้นอย่างลึกซึ้งค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ